โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำเครื่องแลกเปลี่ยนนะครับ โอเค นะครับ วิธีการทำนะให้ขุดไปอย่างนี้นะครับไม่ต้องวางไม่ต้องวาง เนี่ยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเอาจุดออกรำคาญแล้ว ครับให้ตามเป็นอย่างนี้นะให้ขุดไปตรงนี้อีก3บล็อกเป็น4 คูณ 3ทุยใช่ไหมไม่รู้ แล้วก็จะเป็นนะครับเนี่ย นี่ โอ้หลัก นะครับอย่างนี้ ต้องคาถาก็ต้องขอไปนะครับ ก็เครื่องผมกากนะครับ นี่ โอ้แหลกแหลกแหลก เนี่ยให้วางกรอบไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าจะเอาข้างหน้าเป็นทางไหนครับ ถ้าเลือกสองทางนี้นะครับ ผมจะเลือกทางนี้นะครับ ทำอย่างนี้นะครับ นี้เสร็จให้วาง hopper นะครับ นี่ครับทำอย่างนี้นะครับ น้องก็หาบล็อกอะไรมาก็ได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็หา redstone วางตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับ วางตรงนี้ ตรงนี้ นี่ครับแล้วก็วาง redstone ตรงนี้ แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ชึบ นี่ ทำตามผมนะครับ โอ้ฝนตกยิ่งแรงนะกู นะครับ วางอย่างนี้ ทำอย่างนี้เสร็จให้วางบล็อกตรงนี้ redstone ตรงนี้เอาไปวางเดี๋ยว เอาอะไรเข้าไปก็มันจะดึงดับกองดองกอง แล้วก็หาบล็อก redstone นะครับ เฮ้ยคิดว่าเขา เอา โอเคอย่างนี้นะครับให้เราวาง redstone ไป แล้วก็ จากนั้นครับให้เราวางบล็อกตรงนี้แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ ครับจะเห็นไฟมันดับนะครับเพราะว่าข้างล่างมันเป็น redstone นะครับ โอ้บินไม่ได้บินไม่ได้แล้วก็วางบล็อกนะครับตรงนี้ นี่แล้วก็ วางปิดเลย ปิด นี่ นะครับทำตามผมเลย ทีนี้ แล้วก็ให้วาง redstone โอ้ โหดเกินไป เอา redstone มาทุบไม้โอ้โห เนี่ยทำอย่างนี้ แล้วก็ เอา repeater อะไรแบบอะไรมี redstone หันไปทางนั้นแล้วก็ เอา repeater ธรรมดามานะครับ แหลก วางตรงนี้ลายนี้ครับ แล้วก็ hopper นะครับ hopper รูปยิ้มนะครับ รูปยิ้ม รูปยิ้ม รูปยิ้มนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ส่วนวงจรเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ อย่างนี้นะครับ โอ้พอแล้ว นี่ครับให้เรา ใส่ของอะไรก็ได้นะครับ emerald แล้วกัน อ่ะ emerald ไม่ดีกว่า เอาเป็น เพชร นะให้เราใส่ hopper อันที่สองครับ ใส่ไปหมดเลย เอาไป6 4อันเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ที่นอน ให้อะไรมาผ่านไม่ได้นะครับ โอเค เดี๋ยว เลข2อันนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับมันจะมีไฟ นี้ แล้ว ใส่ของใน hopper เลยนะครับ ให้เราจะของได้แลกอะไรได้นะครับผมจะเอานี้ละกัน ใส่ไฟเยอะๆเลยนะครับแต่ว่าผมจะ เข้าแค่64อันละกัน นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็สามารถตกแต่งเองได้นะครับ ตกแต่งกันเองได้นะครับ เดี๋ยว ไปตกแต่งกันเองนะครับ นะแล้วก็ ใส่ ตามที่ตัวเองทำเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวแรกให้ดู โอ้ลืมเปิดตรงไหนด้วยนะครับ เปิดตรงนี้ครับข้างล่างไม่ต้องเปิดนะครับ แล้วก็ ไป อ๋อลืม สัตว์เพชร ต้องเพชรต้องเพชร โอเค เพชร มันจะไม่ลงนะครับถ้าเป็นเอมเบอร์โลละ ได้นะ ได้ละได้ละ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอลาเรียนแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ใครชอบอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ